พอลูกค้ามักจะบอกว่าชอบอันนั้นของรีแลกซ์แต่อยากให้ มั่นคงเหมือนชบา วันนี้มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วที่รุ่น London รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นมิตรกับทั้งผู้สูงอายุ และเป็นมิตรกับใครเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ วันนี้เก้าอี้ที่มารีวิว หรือว่ามาพูดถึงเป็นเก้าอี้รุ่นใหม่ ใครที่กำลังมองหาเก้าอี้ประเภทที่เรียกได้ว่าเป็นเก้าอี้พักผ่อน และต้องสามารถปรับเอนได้ และเป็นมิตรกับผู้สูงอายุ วันนี้ค่ะยิ้มจับเอาโจทย์ต่างๆ ที่ลูกค้ากังวลแล้วอยากได้ วันนี้ตั้งฟังตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า London ตัว London นี้เป็นการแก้ปัญหาเป็นการนำข้อดีของแต่ละรุ่นที่ลูกค้าชอบมารวมกันที่นี่ พอลูกค้ามักจะบอกว่าชอบอันนั้นของรีแลกซ์แต่อยากให้ มั่นคงเหมือนชบา วันนี้มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วที่รุ่น London รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นมิตรกับทั้งผู้สูงอายุ และเป็นมิตรกับใครเอ่ย กับคนที่อยากจะดักอยากได้อย่างเรานี่แหละ อย่างตัวยิ้มเองอ่ะต้องบอกตามตรงว่าเฮ้ยชอบจริงๆ ชอบจริงๆ แต่ต้องเข้าใจได้ว่าเป็นสัญชาติเก้าอี้พักผ่อนนะคะ เป็นเก้าอี้พักผ่อน ข้อแรกนะคะ ข้อดีดูจากฐานด้านล่างแล้วมั่นคงมากจริงๆ ยิ้มนั่งลงมายิ้มต้องบอกว่าขาข้างล่างเนี่ยโครงสร้างเขาเหมือนพวกงานโซฟา มันมั่นคง มันแข็งแรง คือ balance มันได้ สิ่งที่มันเรียกคือมันเรียกว่าโซฟานั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยโครงสร้างด้านล่างอะค่ะ ขาด้านล่าง ตัวเขาเรียกว่าตัวปุ่มด้านล่างอะค่ะ เป็นโครงสร้างงานโซฟาเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะกระดกมันจะเอียง เวลานั่งลงมาแล้วอะค่อนข้างมั่นคงแข็งแรง สมมุติว่ายิ้มเป็นคุณแม่ แม่ของดิฉันเองค่ะ ข้อเข่าเสื่อม เสื่อมตั้งแต่แค่อยู่ในวัยที่ว่าเฮ้ยเหมือนจะแก่แล้วก็เสื่อมเลยนะคะ ใช้งานมาหนักทำงานมาเยอะเนี่ยก็แค่เท้าอย่างเงี้ยเราเทคตัวเองยืนขึ้นมา คือเก้าอี้มันค่อนข้างที่จะมั่นคง เวลาเราได้ยินคำว่าเก้าอี้กับเวลาที่เราได้ยินคำว่าโซฟา feeling ของเราก็แตกต่างกันแล้วว่า feeling ตอนที่เราเอาตัว ลงไปนั่งเนี่ยความรู้สึกมันต้องต่างกัน เวลาเราบอกว่าเนี่ยคือเก้าอี้และเนี่ยคือโซฟาเป็นใครๆถ้าเกิดว่าอยากได้ความสบายก็อยากจะเอาตัวลงไปอยู่ที่ฝั่งของโซฟาถูกไหมคะและตัวเนี้ยประเภทของมัน category ของมันเนี่ยมันคือโซฟาเลยนะคะตัว London คือโซฟายิ้มบอกอย่างนี้มันคือโซฟาพักผ่อนที่ปรับเอนได้ความนุ่มสบายของมันนะคะยิ้มจะชี้เป็นจุดๆไปนะคะ ต้องบอกตามตรงว่าน้องหมาของยิ้มเนี่ยไม่ว่ายิ้มไปคลิปไหนก็จะตามมาแต่ไอตัวอื่นๆตัวอื่นๆเขาจะอยู่ตามด้านล่างถ้าดูรีวิวยิ้มอยู่เรื่อยๆนะเขาจะอยู่ด้านล่างถ้าไม่อยู่ด้านล่างก็จะอยู่ตรงที่พักเท้าอันนี้ค่ะ แต่อีตัวเนี้ยเขากระโดดขึ้นมาเองเลยแล้วไม่ขยับกระโดดขึ้นมาแล้วยังไงก็ไม่ขยับเอาลงเท่าไหร่ก็ไม่ยอม คือถ้าคุณเป็นคนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านอะยิ้มเชื่อถ้ายิ่งเป็นน้องหมาเป็นสุนัขอะเขาจะเลือกนอนตรงไหนก็ได้ที่เขารู้สึกว่ามันนุ่มสบาย อ่ะเห็นไหมคือไม่ยอมลงจริงๆที่เมื่อกี้ตอนเปิดที่ต้นคลิปว่าทำไมยิ้มยืนข้างหลังแล้วตัวเองนั่งให้ให้ให้น้องหมานั่งเพราะบอกทีมงานว่าเอาหมาลงทีนี้ไม่มีใครอุ้มลงมาได้นะคะโดนกัด อย่างไอตัวที่วางแขนนะคะมันจะมีการเล่น step นิดนึงถ้าตั้งใจมองไอตรงเนี้ยโครงของมันก็จะมี body ของมันอยู่ในตรงนี้แล้วก็ยังจะมีอีกหนึ่งชิ้นค่ะอยู่ข้างบนแบบนี้ตรงเนี้ยชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่นุ่มมากถ้าดูจากนิ้วยิ้มคือแบบเหมือนหมอนนุ่มๆอันนึงเลยแต่ถามว่าทำไมต้องต้องต้องแบ่ง layer แบบนี้เพราะว่าเราจะไม่สามารถทำนุ่มได้ตลอดอันเพราะตรงเนี้ยมันก็เหมือนเป็นโครงสร้างเนี่ยมันคือ body ของตัวโซฟา เป็นโครงไม้ที่แข็งแรงมากจริงๆบอกแล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เก้าอี้นะคะโครงสร้างของมันคือโซฟาเลยอันเนี้ยก็เลยต้องทำมาอีกหนึ่ง layer มาอีกหนึ่งชั้นเพื่อให้มันนุ่มให้มันสบาย แต่ตัวโซฟานอกจากตัวนี้เบาะนั่งนี่คือไฮไลท์แล้วก็หลังพิงด้วยทีเนี้ยไอตัวเบาะนั่ง ไม่ใช่ฟองน้ำนะคะ เป็น Pocket Spring เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักเยอะ อย่า worry คืนตัวแน่นอนถามว่าทำไมถึงเป็น Pocket Spring ต้องบอกว่าการจะใช้ Pocket Spring ได้เนี่ยจะต้องเป็นไม่ถ้าไม่เป็นเก้าอี้ก็ต้องเป็นโซฟาที่อยู่ในระดับ High End นิดนึงแต่เล่าให้ฟังไปถึงรากว่าทำไมเราถึงเลือกตัว Pocket Spring มาทำเพราะหลายๆ ครั้งค่ะลูกค้าบอกว่ารับน้ำหนักได้เยอะไหมคุณแม่ส่วนใหญ่จะนั่งเป็นหลักน้ำหนักค่อนข้างเยอะหรือแม้กระทั่งลูกค้าบางท่านบอกว่าเอาให้มันรับน้ำหนักเยอะๆได้ไหมเพราะคุณพ่อเน้นนอนแทบทั้งวันเลยไม่ได้ไปไหนนอนดูทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัวเองด้วยบางครั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้ในช่วงกลางวัน ไอเรากลับมาจากที่ทำงานอะเราก็มายึดต่อต้องการอะไรที่มันแบบรับน้ำหนักได้เยอะและยาวนานด้วย หลายคนอาจจะถามว่าทำไมคุณยิ้มต้องขึ้นมายืนด้วยนะคะ อาจจะสุภาพบ้างไม่สุภาพบ้าง ตอนเด็กๆ ยิ้มเชื่อว่าทุกบ้านน่าจะเป็นนะ เพราะยิ้มเองก็เป็นอะที่จะมีที่นอนจะห้าฟุตหกฟุต สามจุดห้า ฟุตแล้วแต่แล้วแต่ว่าครอบครัวใครครอบครัวมัน แต่จะต้องมีที่นอนที่พวกเรามักจะขึ้นไปทำอะไรคะ ไปกระโดดเนาะ พวกเรามักจะขึ้นไปกระโดดกับพี่กับน้องอะเด็กๆอะกระโดดกันบนบนที่นอนอะพ่อแม่มาเห็นก็โดนฟาดอะต้องมีทุกบ้านต้องมีโมเมนต์นี้นะคะ เนี่ยแล้วยิ้มก็พยายามจะย่ำลงไปบนตัวตัวเบาะนั่ง ข้างล่างมันจะเป็น feeling เหมือนเวลาที่เราเคยกระโดดอยู่บนที่นอนอะ ประมาณนั้นนะ โอเคนะ อันนี้ลูกค้าเห็นแล้วนะ เดี๋ยวยิ้มอธิบายต่อ ก็ เราก็เลยเลือกเอาอันนี้มา เพราะมันเป็น Pocket Spring ที่ใช้ทำฟูกทำที่นอนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีบ้านไหนครอบครัวไหนที่ซื้อที่นอนมาแล้วแบบอยู่ได้แค่หลักไม่กี่ปีอะส่วนมากมันจะยาวนานนึกออกไหมที่นอนนี่เป็นอะไรที่ไม่ได้ซื้อบ่อยนะ คือซื้อแล้วก็จะอยู่เลย ถ้าไม่ได้แบบ ถ้าไม่ได้สาหัสโคม่ามากยังไงมันจะอยู่กับเราไปตลอด ด้านในอ่ะเราใช้ Pocket Spring ตัวนั้นเลย คือแบบเด้งๆแบบนี้เลย ถ้าให้พูดภาษาชาวบ้าน คือนั่งแล้วมันสู้ก้นเราตลอดเวลา แล้วก็นุ่มมาก แล้วตัวเบาะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ยิ้มขอพูดนิดนึง ตัวเบาะถ้าสังเกตได้ ถ้าตากล้องมองมาใกล้ๆนะคะ ยิ้มไม่ได้ทำเบาะที่แบบเป็นก้อนสี่เหลี่ยมธรรมดา จะเห็นได้ว่ามันมีการแบบ เว้านิดนึงอ่ะ มันทำให้เราแบบจมลงไปเวลาที่เรานั่งอ่ะ มันรับสรีระมาก ใครที่มีปัญหาในเรื่องแบบ เวลานั่งแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเก้าอี้ ไม่เป็นส่วนหนึ่งของโซฟา เหมือนเรางอกออกมาข้างบนแล้วเราไม่ได้นุ่มมากอ่ะ อันเนี้ยตอบโจทย์ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำให้ตรงเนี้ยมันเว้าลงไปนิดนึงแบบมันนุ่มสบายมากจริงๆ หลังพิง เห็นลวดลายหลังพิงเนาะ มีด้านบนที่เป็นหมอนนะมีด้านบนที่เป็นหมอน แล้วก็หลังเนี่ยก็เราก็เย็บเป็นลวดลายเล็กๆน้อยๆ บางคนมองว่าเฮ้ยลวดลายอ่ะเพื่อความสวยไหม ถ้ายิ้มแยกส่วนคุณจะเห็นตามกันดังนี้ค่ะ ด้านบนตรงนี้เป็นหมอนเหมือนหมอนใบใหญ่ๆที่เราเอาไว้นอนเอาไว้รับศีรษะ ตรงนี้เป็น body ที่อาจจะสู้หลังเรา เน้นในเรื่องผายกว้าง เห็นไหมคะ กว้างมากๆ ถามว่าทำไมเน้นตรงนี้ คุณจะเป็นคนไซส์ไหนล่ะ สูงใหญ่ ไหล่ใหญ่ นักกีฬาตัวอ้วน อันนี้คือพูดตามตรง ยังไงคุณนั่งลงไป เอาหลังพิงลงไป รับคุณได้ทุกขนาดของแผ่นหลังของคุณ แต่เมื่อเวลาคุณนั่งแล้ว จุดอ่อนจริงๆที่จะทำให้เรานั่งสบายหรือนั่งไม่สบายของตัวเก้าอี้ นอกจากเบาะนั่งแล้ว มันไม่ใช่ส่วนบนนะ มันคือส่วนล่างของหลังพิงมากกว่าที่จะเอาไว้ support เอวเราช่วงเนี้ย หลายคนถ้าจะปวดเอวปวดหลังมักปวดตรงช่วงที่แบบเหนือเอวตรงเนี้ยนึกออกไหมคะ ไม่ว่าถ้าคุณเป็นวัยทำงานนั่งอยู่หน้าคอมนานๆ หรือทำงานในลักษณะยืนมาทั้งวันอะถ้าเราปวดมันจะปวดช่วงเอวตรงเนี้ย ตรงนี้จะสังเกตได้ว่าเราเย็บแล้วก็ให้มันนูนออกมา เอามารับหลังช่วงนี้จริงๆนะคะ โดยตั้งใจ พอเวลาเอาตัวเองลงมานั่งนะ คุณจะไซส์ใหญ่จนเต็มพื้นที่ space ตรงนี้คุณก็นั่งได้ แต่อย่างตัวยิ้มเนี่ย นั่งแล้วอยู่ประมาณนี้ ด้วยเบาะนั่งที่เมื่อกี้มันอย่างเงี้ยนิดนึงเป็น curve ลงมานิดนึง ตัวเรามานั่งยังไงเราจะนั่งอยู่ที่ center ของตัวเก้าอี้ เราจะนั่งอยู่ที่ center ของเบาะนั่งเสมอ แล้วก็เวลาที่เรานั่งอะค่ะ ตัวเรามันจะอยู่ center ของเบาะอยู่ละ แล้วเวลาเราพิงไปอะยิ้มจะรู้สึกได้ถึงหลังช่วงล่างก่อนเลย ตรงเนี้ย ตรงที่มัน support หลังยิ้มอยู่อะ พอเวลายิ้มเอนหลังไปปุ๊บ นั่นคือส่วนแรกที่ยิ้มรู้สึกเลยว่ามันมา touch กับตัวเรา มันสัมผัสกับตัวเรา เพราะฉะนั้นนะคะ หลังพิงอันนี้ก็ถูกออกแบบมาในแง่ของการแบบ support สรีระเราเวลานั่ง ไอตัวนี้ก็แบบ อันนี้ก็เกินเบอร์ไปมากแล้วแบบสบายเหมือนมีหมอนแบบนุ่มๆอ่ะ สบายๆ เบาะนั่งก็พยายามผลักให้เราอยู่ตรงกลาง หลังพิงก็ประมาณแบบมีหมอนนะ มีที่แบบ support เอวตรงนี้นะ คือมันก็สุดๆแล้วอะ ในเมื่อมีชิ้นนี้แล้วทั้งสองด้าน ฝั่งนี้ก็เลยแอบมีที่วางแก้วให้หนึ่งอันนะคะไอ้ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวพลาสติกนะคะ สามารถวางแก้วน้ำหรือวางอะไรใด ๆ ก็ได้ จริงๆเราจะไม่วางก็ได้ บางคนวางอย่างอื่นที่ไม่จำเป็นต้องเป็นของกินก็ได้นะคะ โทรศัพท์มือถือ ก็วางได้ ในแง่ของยิ้มเนี่ยวางโทรศัพท์มือถือ นั่งมอนิเตอร์เปิดจอไลฟ์สดของตัวเองก็มองเห็นด้วยเห็นไหมถ้าใครเป็นเอ่อเป็นโค้ชเป็นแม่ค้าไลฟ์สดก็โอเคนะเนี่ยมองเห็นตัวเองด้วยอู้ตายแล้ว เกือบจบ แต่ไม่จบ เดี๋ยวยิ้มจะ move เก้าอี้ไปอีกนิดนึงหรือตา เกือบจบแล้วคือเล่ามาตั้งนานจริงๆที่เมื่อกี้จะจบคลิปคือตัวเองเหนื่อย ตัวเองเหนื่อย ก็ยังไม่จบคุณสมบัติของเก้าอี้ตัวนี้ ทำยังไงดีแบตหมดอะ มีสาย ยู เอส บี ให้ตรงนี้นะคะ เอาไว้เสียบอะไรบ้างอะ ยู เอส บี อ๋อ เสียบชาร์จ สามารถที่จะเอาสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเสียบเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเสียบที่โทรศัพท์ของเราแค่นี้นะคะ ก็นั่งได้ทั้งวันไม่ต้องไปไหน เอาอันนี้เสียบเข้าไฟบ้าน และอันนี้ เสียบตรงนี้ โอ๊ยพอดีเลย แล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าโทรศัพท์ ไลฟ์สดได้เย็นๆน่ะ หรือบางทีนั่งคุยกับแฟนก็คุยได้เย็นๆ นั่งคุยกับลูกหลานวิดีโอคอลหาหลานสุดที่รัก ก็คอลได้ทั้งวันทั้งคืนเลย เป็นไงคะ สวยๆ เก๋ๆ สวยๆเก๋ๆนะคะ คุณสมบัติครบยังคะคุณผู้ชม ถ้าฟังอยู่นะคะ ช่วยสรุปมาให้ด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง สรุปแล้วตัวนี้ London โซฟาตัวนี้โซฟาปรับเอน โซฟาพักผ่อนที่ปรับเอนได้รุ่น London ผ้ามีให้คุณเลือกสีสวยๆทั้งนั้นเลย อยากได้ทัก inbox นะคะ ทักไปใน inbox ทั้งโปรโมชั่นทั้งเลือกลายผ้า